คุณบอกว่าตัวคุณเป็นคนไม่มีความสามารถ ไม่สามารถประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ คุณก็จะเป็นเหมือนอย่างที่คุณพูดนั่นแหละค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จนะ เขาไม่ได้ดูว่าตอนนี้เขามีอะไรหรือไม่มีอะไร แต่เขาดูที่ว่าตอนนี้เขารู้สึกเห็นค่าสิ่งที่มีหรือไม่ บางคนอาจจะมีบ้านใหญ่โตใช่ไหมคะ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขายากจน เพราะว่าเขาไม่เห็นค่าของสิ่งที่เขามี คุณเคยเห็นข่าวหนังสือพิมพ์ที่เคยเขียนไว้ไหมคะว่า มีคนขายหนังสือพิมพ์อยู่คนหนึ่งพยายามที่จะเอาหนังสือพิมพ์ให้บิลเกต คนขายหนังสือพิมพ์นั้นเป็นคนยากจนค่ะ แต่เขาเอาหนังสือพิมพ์ให้บิลเกตฟรี บิลเกตก็บอกว่า ฉันไม่มีเงินซื้อหนังสือพิมพ์ของเธอหรอก แต่คนขายหนังสือพิมพ์ก็บอกว่า เราให้คุณฟรี พยายามให้ฟรีถึง2ครั้งนะคะ มันแสดงให้เห็นถึงว่าคนขายหนังสือพิมพ์เนี่ย เขารู้สึกว่าตัวเองมีมากเหลือเฟือ มีคุณค่าแก่ผู้อื่น และก็สามารถที่จะแบ่งปันส่วนที่มีมากมายของเขาเนี่ยให้แก่คนอื่นได้ ตอนที่บิลเกตร่ำรวยแล้ว เขากลับไปถามคนขายหนังสือพิมพ์ว่า มีอะไรที่คุณยังต้องการอีกหรือไม่ เราจะหาให้ท่าน คนขายหนังสือพิมพ์บอกว่า เราเอาหนังสือพิมพ์ให้คุณในตอนที่เราเนี่ยไม่ได้ร่ำรวยเลย แต่ตอนที่คุณนึกถึงเรา ตอนที่คุณร่ำรวยแล้วเนี่ย มันเปรียบเทียบคุณค่ากันไม่ได้เลยนะคะ ความสำเร็จมันไม่ได้วัดกันที่เงินทอง แต่มันวัดกันที่คุณเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่อย่างไรต่างหากค่ะ
บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยงบลงทุนสูงถึง 800 ล้านบาท บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด คือที่สุดของคุณภาพและความมั่นใจ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมจากทุกมุมโลก เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาแล้วถึงกว่า 2,000 รายการ ที่สุดของการค้นคว้าวิจัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระดับมาตรฐานสากล ภายใต้การควบคุมของคณะแพทย์ เภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และบุคลากรมืออาชีพกว่า 1,000 คน ที่สุดของศักยภาพการผลิตอันทรงประสิทธิภาพ รองรับการผลิตได้สูงสุดถึง 6 ล้านชิ้นต่อเดือน รองรับกำลังการผลิตภายใต้ยอดขายได้ถึง 20,000 ล้านบาทต่อปี และส่งผ่านผลิตภัณฑ์คุณภาพถึงมือผู้บริโภคไปแล้วกว่า 1,440 ล้านชิ้นตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ที่สุดของ